ถ่ายวิดีโอหน่อย นี่เลยต้นปราบเซียนนะเป็นต้น หน้ากากฟาโรห์ต้นแรกนะครับที่เราลงกระถางเรียบร้อยนะครับนะเราลงกระถางเรียบร้อยในสิ่งเหล่านี้เลยเพราะว่า ปลูกแบบปราบเซียนนะครับปลูกแบบเขาเรียกอะไรพลิกตำราไม่เหมือนใครเลยนะเราก็ผสมกัน อย่างเขาเรียกอะไรเอาหลายๆอาจารย์หลายๆครูมารวมกันอยู่ในกระถางเดียวเลยนะก็จะเป็นจุดหนึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบ เจ็ดนะครับนะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะเราจะลงไปเรียบร้อยแล้ว เอ่อ เราก็มานั่งรุ้นกันต่อนะครับนะจากนี้ไป เเขาเนี่ยอยู่ทั้งหมดนะครับสูงสิบเซนนะ สูงที่สิบเซนนะวันที่ผมลงกระถางเอาลงไปในกระถางใหญ่นะครับนะได้รับมาเมื่อวาน ปกติแล้วก็ต้องพักฟื้นนะครับสองสามวันแต่ผมก็ นะเป็นคนใจร้อนนะลงเลยนะเพราะเป็น จุดหนึ่งที่ผมว่าเขาอะสามารถลงลงดินได้แล้วนะก็ลงเลยนะ เราก็จะใส่ไว้แบบนี้เลยนะ ให้เขาได้ สูดอากาศนะทั่วๆไป แบบนี้เลย โอเคนะครับนะ อีกสองอาทิตย์เรามาอัปเดตกัน
อ๋อยังไม่เห็นบอกหรอคะคือต้นอะไร
หน้ากากฟาโรห์นะครับหน้ากากฟาโรห์ ต้นนี้สูงสิบเซนนะสูงสิบเซน แล้วเราลง นะตอนเวลาเก้าโมงเลยนะเป็นฤกษ์ดีนะเป็นปฐมฤกษ์ <laughs> โอเคครับ